เอาครับ วันนี้เราจะมาซ่อม อินเวอร์เตอร์รุ่นอาเหนิน24 โวลต์ 3,600 วัตต์ ขึ้นโค้ด01ครับ เป็นอาการเป็นพัดลม เราได้สั่งซื้อพัดลมมาจาก Shopee สั่งมาเลยครับ2ตัว ยังไม่รู้เลยมันจะเสียตัวไหน เสียตัวไหนก็ไม่รู้ แต่เราเปลี่ยนเลยทีเดียว2ตัว เปลี่ยนไป2ตัว ซึ่ง สายตัวเนี้ย ที่เขาให้มามันสั้น ให้มามันสั้น และมัน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหัวหนึ่ง ให้เป็น ลายเสียบ4รู อีกอันลายเป็น2-3รูปกติ เดี๋ยวทำการต่อเครื่องก่อนครับ ครับ ตอนนี้เปลี่ยนพัดลมไป1ตัวเรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งซ้าย เดี๋ยวเราจะลอง จ่ายแผงลงมาโดยที่ยังไม่ต้องใส่แบต ยังไม่ต้องเปิดเครื่อง เราจ่ายแผงลงมาก่อนนะครับ หน้าจอก็จะทำงานแล้วก็ขึ้น BP คือว่าไม่มีแบต การทำงานปกติครับ การชาร์จลง เท่ากับเสียตัวเดียวครับ เราเปลี่ยนแค่ตัวเดียวพอ อีกตัวยังใช้ได้อยู่ ตัวจับความร้อน โอเคครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดใหม่เต็มระบบ ครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย เปิดแบต ปึ๊บ หน้าจอแบต ขึ้นปกติ เป็นการเปิดเครื่อง ไฟแสดงสถานะ แบตขึ้นแล้ว เบรกเกอร์ตัด ไฟออกเรียบร้อย เดี๋ยวรอพัดลมหยุดก่อน พอพัดลมหยุดปุ๊บ จ่ายแผงลง สถานะ แบต ไอแผงลงมาแล้ว สถานะ เปลี่ยนสี โอเคครับ ทุกอย่างกิน2แอมป์เปิดพัดลมตัวเดียวกินแค่2แอมป์ ตอนนี้แดดอ่อนครับ ยังไม่ลงแบตเท่าไหร่ แบตมี 94% หรือว่าโอเคครับ กลับมาฟื้น ฐานะ เดี๋ยวต่อไป พวกอินเวอร์เตอร์ที่มันถอดซ่อมนี่มันจะต้องเข้าไปตั้งค่าใหม่เพราะค่ามันจะลบออกหมด เดี๋ยวไปตั้งค่าเหมือนตามเดิมครับ โอเคครับ